ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับผมนะครับ ช่องหลงป่า channel มื้อนี้มาเก็บเห็ดครับ มาผู้เดียว กล้องก็บ่ได้มา เอาโทรศัพท์ถ่ายเอาพี่น้อง นี่ครับ ดอกแรกแหกหมาน พ่อมาถิ่มขยะแล้วพ่อว่าพ้อเห็ดว่าซั่น ผมก็เลยลองมาหาเบิ่งนะครับเด้อ มื้อนี้ก็มาลุ้นเบิ่งนำกันครับ ดอกที่สองครับ ยังจุ่มอยู่เลยครับพี่น้อง มีดก็บ่ได้มาเด้ ดอกที่สามครับ ขาตั้งกล้องก็บ่ได้มาเด้อพี่น้อง มือถือเอา สั่นๆ แน่เด้อครับ เห็ดขาวดินครับ ดอกหนึ่ง เห็ดขาวดินพี่น้อง ดอกหนึ่ง สามดอก ออกบ่หลายเท่าใด ทำงวดก่อน งวดก่อนออกเป็นหมู่เลยเด้อพี่น้อง เห็ดไคดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดทางห่างนะครับ พ้ออีกแล้วพี่น้อง เชื่อสิพ้อ ไป อีกดอกหนึ่งข้างหน้าครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งว่าหัน ดอกนี้งาม ขาวดินอีกดอกหนึ่งครับ เห็ดไคจุ่มหน่อยพี่น้อง เห็ดขาวดินครับ งวดที่แล้วแถวนี้พี่น้องเต็มเลยดิ เห็ดขาวดินที่ผมมาเก็บ นี่ ข้างหน้านี่ ตอนนั้นแนมไปแต่ก็มีแต่เห็ดขาวดิน เก็บจนว่าม่วนคักพี่น้อง แต่มามื้อนี้ มันก็เห็นดอกเดียว ดอกน้อยหนึ่งพี่น้อง ถืกกินไปละครึ่งหนึ่ง พี่น้องครับ <laughs> พ้อละ ย่างจนวะพี่น้อง นี่ อีกดอกหนึ่ง อึ๊บ นี่ ดอกงามสองดอก หลังจากเดินทางย่างบักไกลพี่น้อง นี่สองดอก โอ้ มันหมานพี่น้อง ได้ดอกงามอยู่ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่จุ่มมัน จุ่มงามอยู่ นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง นี่งามเลยครับ โอ้ ยุงลายพี่น้อง นี่ครับ อีกจุ่มหนึ่ง อ่ะ พี่น้องครับ นี่ ขี่รถ <laughs> กลับมาพ้อพอดี ว่าจะไปหาหม่องป่าใหม่เนาะครับเนาะ ดอกแบบงามเลยดอกหนึ่ง พุ้นดอกหนึ่งพี่น้อง ชึบ นี่ ดอกนี้ก็งามพี่น้องเบิ่ง เอ้า ดอกไม้ ใบไม้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปหาข้างในเบิ่งก่อน เพื่อพ้ออีกป่านี่ บ่เคยเข้าจักเทื่อเด้ ทางนี้ อีกดอกหนึ่งครับ งามๆ เลยดอกนี้ครับ อีกดอกหนึ่งครับ อึ๊บ นี่พี่น้อง ดอกแบบงามเลย มีทางหน้าอีกสองดอกครับ นี่ครับพี่น้อง <laughs> เอ้ย โอ้ มีลูกมันพร้อม <laughs> พุ้นอันหนึ่ง แล้วมาเก็บดอกนี้ก่อน นี่ดอกนี้ก็งามอยู่ กำลังจะขึ้นรถพี่น้อง <laughs> เนี่ยมาเห็นพอดี จุ่มน้อยมัน มีขาวดินครับพี่น้อง สองอัน ทางนี้อีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวละ นี่ดิ อีกดอกหนึ่ง สี่อันพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าได้แกงอยู่นะครับ มันมีกับมื้อเช้านี้ พอเก็บไปแล้วหลายเติบอยู่ นี่ หว่างหั้นก็ไปเก็บนี่พี่น้อง ยอดเขียง กับผักขี้เหล็ก ว่าจะเอาไปแกง ไป คลิปนี้ก็คือสิมีส่ำนี้แหละพี่น้อง คือสิเมือแล้วล่ะ สวยละ มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหลงป่า channel ได้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวมันออกหลายๆ ผมสิมาเก็บให้เบิ่งใหม่ นี่ออกบ่หลายปานใดพี่น้อง ไป วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ